ป๊อปเอาหน้าเต็มสิ
ใช่เนี่ยป๊อบบอกสวยไหมเห็นไหม
ปากได้จะเขาชอบปากแดงๆอ่ะแล้วหมูเป็นปากไม่แดงอ่ะ
เออมันชอบปากสีเนี่ยแล้วเขาออกมุกหน่อยๆเห็นไหม
โอ้
ไม่ใช่แดงแจ๋อย่างเดียวนะเธอ
หมูเป็นคน ซื้อปากแดงไม่เป็นอ่ะ
อืม
ทำยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยให้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่ปุ้ม
เอาอย่างนี้ มาเนี่ยเอาถ่ายรูปด้วย
เนี่ยดูหมาม่าเห็นไหม
ซื้อปากแดงไม่เป็นอ่ะ
แลบเด่นหน่อย
สวย
ว่านอนสอนง่ายจริงๆเลย
เนี่ยอันเนี้ยที่หมูบอกหมูหมูทาแล้ววันนั้นมันฝาด
อ่ามาเลยลงมาเลย
โอ้
เดี๋ยวพวกเราจับ
ย
จับไล่
สีได้เลยเออเออ
เนี่ยตั้งตรงนี้เลยได้ไหม
พี่ปุ้มขึ้นไปสิพี่ปุ้ม
วาง
เออเออมันมันจะได้มีสีแดงบ้างเออ
ตั้งไปพอดีเลย
อ๋อ
เออเออ
มามาไม่บังกระเป๋านั่นออกกระเป๋า
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมาม้ายิ้มมาม้ายิ้ม
กระเป๋านั่นออก
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
กระเป๋าเดินออก
เอ้ยกระเป๋าเดี๋ยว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 
สิบเอ็ดโมงจะได้ออก
มาม้ายิ้ม
พี่ปุ้มบังบังชื่อ
วัดจะได้แวะมา
พี่พี่แอลอะพี่แอลเข้าไปสิ
แล้วเอาให้ตรงๆหน่อย
แวะทำไมแวะวัดจะเสียใจ
อันนี้กระดกขึ้นหน่อยด้านนู้น
บ้านเหรอแวะแวะ
กระดกอีกกระดกอีกกระดกอีกอ่ะโอเค
มากมาก
ยังไม่ได้ถ่ายนะฮะ